คือคุณยิ่งลักษณ์ ถ้าคุณ เบิกตาให้กว้าง ดูให้ทั่ว คุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องให้ใครบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะเลือกได้ ถ้าคุณจะคิดอยู่ในประเทศไทย อยากจะให้ลูกของคุณได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขในแผ่นดินไทย โอกาสสุดท้ายที่คุณจะทำความดีให้กับประเทศนี้คือลาออกจากรักษาการแล้วก็เรื่องจบ ผมรู้ว่าคุณขี้อิจฉา คุณไม่ต้องอิจฉาผม น่า ยังมีเวลาที่พูดดีๆกันได้ คุณยิ่งลักษณ์ อยากจะมาขึ้นเวทีนี้สักทีไหมผมจะไปรับมาเอง มาสบตาประชาชนด้วยตัวเองสักทีสิ และผมรับรอง ว่าพวกประชาชนที่นี่ไม่มีใครโหดร้ายกับคุณ ที่นี่คนดีๆทั้งนั้นขอให้คุณมีใจกับเขาเขาพร้อมที่จะให้อภัยและคุณและลูกคุณก็สามารถอยู่ประเทศไทยได้ไม่ต้องไปอยู่ดูไบกับทักษิณ ไม่เชื่อผมก็ตามใจ ถ้าไม่เชื่อผม เตรียมหาครูมาสอนภาษาอาหรับให้ลูกคุณได้แล้วและลูกคุณไม่มีโอกาสได้พูดภาษาไทยทั้งชีวิตนี้เพราะไม่ได้กลับบ้าน นี่ก็จะถือโอกาสบอกว่า พวกเราก็จะดำเนินการต่อ